สวัสดีค่ะ วันนี้เมย์มีโอกาสได้มาดูแลงานรันคิวกับบ่าวสาวพิธีจีนนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำตัวอย่างขันหมากจีนให้กับทุกคนได้รู้จักกันค่ะ มาดูอันแรกค่ะ เป็นตะกร้าที่ใส่กลีบกุหลาบไว้นะคะ ใช้ในช่วงการโปรยส่งตัวที่ห้องหอของบ่าวสาวค่ะ ต่อจากนั้นเป็นเซฟแดงนะคะ ใส่ของมีค่าได้จริงค่ะ และนี่คือตะเกียงใช้นำทางในช่วงของการส่งตัว ต่อมาคือตะกร้าส้มมงคลนะคะ ติดซังฮีนะคะ ซึ่งสามารถใช้เป็นเลขคู่นะคะ 48 ผล 24 ผลได้หมดเลยค่ะ และนี่คือชุดยกน้ำชานะคะ ต่อจากนั้นค่ะ เป็นต้นชุงเช่าห่อผ้าแดงด้านในเป็นน้ำตาลทรายแดงสวยงามแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะเป็นพัดหรืออาจจะมีผ้าเช็ดหน้านะคะ ให้เจ้าสาวถือไว้เป็นสัญลักษณ์การเปลี่ยนจากคุณหนูเป็นคุณนายนั่นเองค่ะ และด้านข้างๆนะคะ จะมีตะกร้าส้ม 4 ผลนะคะ ใช้ในช่วงของการส่งตัวหรือจะประกอบในช่วงของการต้อนรับขบวนแห่ขันหมากของเจ้าบ่าวได้เช่นกันค่ะ ด้านหลังนี้ค่ะเป็นต้นทับทิมหรือต้นอังฮวยนะคะ ก็เป็นต้นไม้มงคลนะคะ มาเป็นคู่เลย และนี่ตะกร้าส้มอีก1ตะกร้านะคะ เรามาเป็นคู่กันเลยนะคะ และอีก1คู่ค่ะ เป็นต้นไม้มงคลค่ะ ก็เป็นต้นเซียนเช่านะคะ แบบนี้เลยค่ะ สวยงามค่ะ และสุดท้ายเป็นเครือกล้วยที่เรียกว่าอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ ติดสติกเกอร์ซังฮีทั้งเครือเลย แล้วก็ดูสิคะ โอ้โห สวยงามค่ะ ลักษณะเป็นเหมือนงวงช้างนะคะ สมบูรณ์มากๆแบบนี้ค่ะ ทั้งเครือกล้วยนะคะ เราก็นำมาประกอบในพิธีขันหมากจีนแบบนี้ แล้วก็ใช้ในการส่งตัวด้วยนะคะ อันนี้เขากำลังเตรียมจะไปส่งตัวแล้วนะคะ นี่คือทั้งหมดนะคะ ในงานวันนี้ค่ะ ที่บ่าวสาวจะใช้ประกอบในพิธีนะคะ เรียกว่าอุดมสมบูรณ์และสวยงาม